หนังสือถามตอบพยานหลักฐาน โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์เฉลิมวุฒิ สารกิจ ผู้ออกเสียงจบจากต่างประเทศอาจจะอ่านไม่ค่อยคล่องนัก หากผิดพลาดประการใดดิฉันต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะคะ แต่หากท่านฟังแล้วชอบช่วยกันแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ตอนที่ 16 พยานหลักฐานที่ศาลต้องรับฟังด้วยความระมัดระวังคืออะไร 1. พยานหลักฐานที่ศาลต้องรับฟังด้วยความระมัดระวังคืออะไร การพิจารณาคดีอาญานั้นมีบทบัญญัติของกฎหมายเกี่ยวกับการรับฟังพยานหลักฐานของศาล พยานหลักฐานใดที่ศาลรับฟังได้พยานหลักฐานใดที่ศาลจะรับฟังไม่ได้ ทั้งนี้เพื่อให้การพิสูจน์ความจริงในคดีเป็นไปอย่างเป็นธรรมแก่ทั้งโจทก์และจำเลย โดยหลักแล้วการรับฟังพยานหลักฐานในคดีอาญาไม่เคร่งครัดเหมือนกับคดีแพ่ง เพราะคดีอาญานั้นเป็นคดีที่มีผลกระทบต่อสิทธิและเสรีภาพของประชาชน แต่คดีแพ่งนั้นผลของคดีแพ่งเป็นเรื่องทางทรัพย์สิน ดังนั้นในคดีอาญาจึงต้องเน้นพิสูจน์ความจริงในคดีมากกว่าผลแพ้ชนะคดีของคู่ความ ซึ่งในคดีอาญาเมื่อคู่ความโจทก์และจำเลยอ้างพยานหลักฐานมาพิสูจน์ข้อเท็จจริงตามคำกล่าวอ้างของตน พยานหลักฐานนั้นไม่ว่าจะเป็นพยานบุคคลพยานวัตถุหรือพยานเอกสารที่สามารถพิสูจน์ความผิดหรือความบริสุทธิ์ได้ ย่อมอ้างเป็นพยานหลักฐานได้ทั้งหมด เว้นแต่เป็นพยานหลักฐานที่เกิดขึ้นโดยไม่ชอบ พยานที่โจทก์และจำเลยนำมาสืบในศาล หากไม่มีบทบัญญัติของกฎหมายห้ามศาลรับฟังแล้ว ศาลย่อมรับฟังพยานหลักฐานนั้นเข้าไปในสำนวนการพิจารณาคดีได้ แต่พยานหลักฐานนั้นจะมีน้ำหนักมากน้อยเพียงใดขึ้นอยู่กับคุณค่า ความน่าเชื่อถือของพยานนั้นๆ ซึ่งเป็นการชั่งน้ำหนักพยานหลักฐานของศาล ในมาตราเศษ 227 ส่วนหนึ่งในการวินิจฉัยชั่งน้ำหนักพยานบอกเล่า พยานซัดทอดพยานที่จำเลยไม่มีโอกาสถามค้าน หรือพยานหลักฐานที่มีข้อบกพร่องประการอื่นอันอาจกระทบถึงความน่าเชื่อถือของพยานหลักฐานนั้น ศาลจะต้องกระทำด้วยความระมัดระวัง และไม่ควรเชื่อพยานหลักฐานนั้นโดยลำพังเพื่อลงโทษจำเลย เว้นแต่จะมีเหตุผลอันหนักแน่นมีพฤติการพิเศษแห่งคดีหรือมีพยานหลักฐานประกอบอื่นมาสนับสนุน มาตราเศษ 227 ส่วนหนึ่งเป็นบทบัญญัติเกี่ยวกับการชั่งน้ำหนักพยานหลักฐานของศาล ซึ่งมีข้อจำกัดหากพยานหลักฐานนั้นเป็นพยานบอกเล่า พยานซัดทอดพยานที่จำเลยไม่มีโอกาสถามค้าน ซึ่งพยานเหล่านี้แม้จะเป็นพยานหลักฐานที่กฎหมายเปิดช่องให้ศาลรับฟังได้ แต่ศาลก็ต้องรับฟังด้วยความระมัดระวัง 2. พยานที่ศาลต้องรับฟังด้วยความระมัดระวังมีกี่ประเภท อะไรบ้าง 1. พยานบอกเล่า โดยหลักแล้วกฎหมายห้ามศาลรับฟังพยานบอกเล่า เพราะพยานบอกเล่านั้นไม่ได้รับรู้เหตุการณ์มาด้วยตนเอง แต่ได้รับรู้มาจากการบอกเล่าของผู้อื่นอีกทอดหนึ่ง พยานบอกเล่าจึงเป็นพยานที่ไม่น่าเชื่อถือ ไม่เหมือนกับประจักษ์พยานที่รับรู้เหตุการณ์มาด้วยตนเอง ทั้งนี้แม้โดยหลักแล้วกฎหมายห้ามศาลรับฟังพยานบอกเล่า แต่ก็มีข้อยกเว้นให้ศาลรับฟังพยานบอกเล่าได้ ตามมาตราเศษ226ส่วน3มาตราเศษ226ส่วน3ข้อความซึ่งเป็นการบอกเล่าที่พยานบุคคลใดนำมาเบิกความต่อศาลหรือที่บันทึกไว้ในเอกสารหรือวัตถุอื่นใดซึ่งอ้างเป็นพยานหลักฐานต่อศาลหากนำเสนอเพื่อพิสูจน์ความจริงแห่งข้อความนั้นให้ถือเป็นพยานบอกเล่า ห้ามมิให้ศาลรับฟังพยานบอกเล่าเว้นแต่ 1. ตามสภาพลักษณะแหล่งที่มาและข้อเท็จจริงแวดล้อมของพยานบอกเล่านั้นน่าเชื่อว่าจะพิสูจน์ความจริงได้หรือ 2. มีเหตุจำเป็นเนื่องจากไม่สามารถนำบุคคลซึ่งเป็นผู้ที่ได้เห็นได้ยินหรือทราบข้อความเกี่ยวในเรื่องที่จะให้การเป็นพยานนั้นด้วยตนเองโดยตรงมาเป็นพยานได้และมีเหตุผลสมควรเพื่อประโยชน์แห่งความยุติธรรมที่จะรับฟังพยานบอกเล่านั้นดังนั้นแม้กฎหมายจะเปิดช่องให้ศาลรับฟังพยานบอกเล่าได้แต่ศาลก็ต้องรับฟังด้วยความระมัดระวังและไม่ควรเชื่อพยานหลักฐานนั้นโดยลำพังเพื่อลงโทษจำเลย 2. พยานซัดทอด พยานซัดทอดคือพยานบุคคลที่มาเบิกความในศาลซัดทอดผู้กระทำความผิดด้วยกันซึ่งพยานซัดทอดนั้นอาจจะเป็นตัวการร่วมผู้ใช้หรือเป็นผู้สนับสนุนในการกระทำความผิดแต่ภายหลังได้มาเบิกความให้เป็นผลเสียต่อจำเลยในคดี เช่นนายแดงถูกตำรวจจับข้อหามียาเสพติดไว้ในครอบครองเพื่อเสพตำรวจได้ขยายผลการจับกุมไปยังนายดำซึ่งเป็นเอเย่นอค้ายาบ้าเมื่อถึงชั้นศาลพนักงานอัยการได้ฟ้องนายดำต่อศาลฐานมียาเสพติดในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยเบิกนายแดงมาเบิกความว่านายแดงได้ซื้อยาบ้ามาจากนายดำคำเบิกความของนายแดงดังกล่าวถือเป็นพยานซัดทอด ดังนั้นตามบทบัญญัติมาตราเศษ227ส่วน1ไม่ได้ห้ามศาลรับฟังพยานดังกล่าวแต่ศาลที่พิจารณาต้องรับฟังพยานซัดทอดด้วยความระมัดระวังเพราะพยานซัดทอดนั้นเป็นพยานที่เคยร่วมในการกระทำความผิดแต่กลับมาเบิกความซัดทอดผู้กระทำความผิดด้วยกันโดยอาจจะหวังให้ตัวเองรอดพ้นจากการถูกดำเนินคดีเช่นตำรวจกันตัวไว้เป็นพยานเป็นต้น 3. พยานที่จำเลยไม่มีโอกาสถามค้านการสืบพยานไว้ล่วงหน้ากรณีตามมาตรา 237 ทวีนั้นถือเป็นการสืบพยานที่จำเลยไม่มีโอกาสได้ถามค้าน มาตรา 237 ทวิวรรคแรกก่อนฟ้องคดีต่อศาลเมื่อมีเหตุอันควรเชื่อได้ว่าพยานบุคคลจะเดินทางออกไปนอกราชอาณาจักรไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งหรือเป็นบุคคลมีถิ่นที่อยู่ห่างไกลจากศาลที่พิจารณาคดีหรือมีเหตุอันควรเชื่อว่าจะมีการยุ่งเหยิงกับพยานนั้นไม่ว่าโดยทางตรงหรือทางอ้อมหรือมีเหตุจำเป็นอื่นอันเป็นการยากแก่การนำพยานนั้นมาสืบในภายหน้าพนักงานอัยการโดยตรงเองหรือโดยได้รับคำร้องขอจากผู้เสียหายหรือจากพนักงานสอบสวนจะยื่นคำร้องโดยระบุการกระทำทั้งหลายที่อ้างว่าผู้ต้องหาได้กระทำผิดต่อศาลเพื่อให้ศาลมีคำสั่งให้สืบพยานนั้นไว้ทันทีก็ได้ถ้ารู้ตัวผู้กระทำความผิดและผู้นั้นถูกควบคุมอยู่ในอำนาจพนักงานสอบสวนหรือพนักงานอัยการให้พนักงานอัยการนำตัวผู้นั้นมาศาลหากถูกควบคุมอยู่ในอำนาจของศาลให้ศาลเบิกความตัวผู้นั้นมาพิจารณาต่อไป จะเห็นได้ว่าการสืบพยานไว้ล่วงหน้านั้นจำเลยยังไม่ได้เข้ามาสู่ในกระบวนยุติธรรมดังนั้นจำเลยจึงไม่มีโอกาสในการถามค้านพยานเว้นแต่เป็นกรณีที่ผู้นั้นถูกควบคุมอยู่ในอำนาจพนักงานสอบสวนหรือพนักงานอัยการดังนั้นเมื่อการสืบพยานดังกล่าวเป็นการสืบพยานฝ่ายเดียวศาลต้องใช้ความระมัดระวังในการรับฟังพยานหลักฐาน 3. พยานบอกเล่าคืออะไร พยานบอกเล่า ฮาเซ คือพยานที่ไม่ได้เห็นเหตุการณ์หรือไม่ได้รับรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นด้วยตนเองแต่เป็นพยานที่รับฟังมาจากผู้อื่นแล้วเอาความที่ได้รับฟังมาเล่าหรือมาเบิกความต่อศาลอีกทีพยานบอกเล่านี้ไม่อาจถูกซักค้านได้เพราะไม่ได้เห็นหรือรับรู้เหตุการณ์มาด้วยตนเองเป็นพยานที่ไม่น่าเชื่อถือ unreliable ข้อสังเกตพยานบอกเล่านั้นโดยหลักแล้วศาลจะไม่รับฟังเพราะถือว่าเป็นพยานที่ไม่น่าเชื่อถือในคดีแพ่งและในคดีอาญาก็จะมีบทบัญญัติที่ห้ามศาลรับฟังพยานบอกเล่าไว้โดยหลักแล้วพยานบอกเล่านั้นห้ามมิให้ศาลรับฟังโดยผลของป.วิอาญามาตราเศษ226ส่วน3ข้อความซึ่งเป็นการบอกเล่าที่พยานบุคคลใดนำมาเบิกความต่อศาลหรือที่บันทึกไว้ในเอกสารหรือวัตถุอื่นใดซึ่งอ้างเป็นพยานหลักฐานต่อศาลหากนำเสนอเพื่อพิสูจน์ความจริงแห่งข้อความนั้นให้ถือเป็นพยานบอกเล่า จากมาตราเศษ226ส่วน3วรรคแรกพยานบอกเล่าในคดีอาญามี2ประเภทคือ 1. พยานบุคคลที่มาเบิกความต่อศาลโดยข้อความซึ่งเป็นการบอกเล่าเช่นนายแดงเบิกความเป็นพยานฝ่ายโจทก์โดยเล่าว่านายแดงผู้เสียหายมาเล่าให้ฟังว่าถูกนายดำทำร้ายร่างกายซึ่งนายแดงไม่ได้เหตุการณ์นั้นมาด้วยตนเองดังนั้นคำเบิกความดังกล่าวจึงเป็นพยานบอกเล่าคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 8714/2560 ข้อห้ามมิให้รับฟังพยานบอกเล่าตามป.วิ อ.อ่าง มาตราเศษ226ส่วน3เป็นกรณีที่มีการอ้างพยานบอกเล่าต่อศาลโดยนำเสนอเพื่อพิสูจน์ความจริงแห่งข้อความที่บอกเล่านั้นคดีนี้โจทก์ร่วมมาเบิกความต่อศาลเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่รู้เห็นด้วยตนเองโดยตรงถือเป็นประจักษ์พยานแต่เบิกความกลับคำให้การในชั้นสอบสวนว่าจำเลยมิใช่คนร้ายที่ใช้อาวุธปืนยิงโจทก์ร่วมจึงเป็นกรณีนำสืบคำให้การในชั้นสอบสวนเพื่อพิสูจน์ว่าโจทก์ร่วมเล่าเหตุการณ์ให้พนักงานสอบสวนบันทึกไว้อย่างไรมิใช่การพิสูจน์ความจริงแห่งข้อความที่บอกเล่าอันจะต้องห้ามมิให้รับฟังเช่นนี้ศาลจึงสามารถรับฟังบันทึกคำให้การในชั้นสอบสวนนั้นได้ในฐานะคำกล่าวนอกศาลที่ขัดแย้งกับคำเบิกความของโจทก์ร่วมเพื่อหักล้างคำเบิกความในชั้นศาล 2. ข้อความที่บันทึกซึ่งเป็นเอกสารหรือวัตถุที่อ้างเป็นพยานหลักฐานต่อศาลเช่นบันทึกสอบปากคำพยานในชั้นสอบสวนโดยพนักงานสอบสวนบันทึกการจับกุมที่ผู้ถูกจับให้ไว้ในชั้นจับกุมเป็นต้น คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 1952/2561 แม้ในชั้นพิจารณาผู้เสียหายสรอเรือและพอเบิกความว่าจำหน้าคนร้ายไม่ได้เพราะเกิดเหตุมานาน10 กว่าปีแล้วก็ตามแต่โจทก์ก็มีคำให้การในชั้นสอบสวนของผู้เสียหายสรอเรือและพอซึ่งคำให้การดังกล่าวระบุรายละเอียดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสอดคล้องต้องกันโดยเฉพาะผู้เสียหายไม่เคยรู้จักจำเลยมาก่อนแต่ก็ให้การถึงรูปพรรณสันฐานของจำเลยไว้โดยละเอียดอีกทั้งคำให้การในชั้นสอบสวนของผู้เสียหายรอ และพอพนักงานสอบสวนได้ปฏิบัติตามป วิ ออ่าง มาตรา 133 ทวิยากที่พนักงานสอบสวนจะปั้นแต่งขึ้นเองแม้บันทึกคำให้การในชั้นสอบสวนดังกล่าวจะเป็นพยานบอกเล่าแต่เมื่อพิจารณาจากสภาพลักษณะแหล่งที่มาและข้อเท็จจริงแวดล้อมของพยานบอกเล่านั้นน่าเชื่อว่าจะพิสูจน์ความจริงได้จึงรับฟังคำให้การชั้นสอบสวนดังกล่าวประกอบพยานหลักฐานอื่นของโจทก์ได้ตามป วิ ออ่างมาตราเศษ226ส่วน3วรรค2 1 4 พยานบอกเล่ารับฟังเป็นพยานหลักฐานได้หรือไม่ กฎหมายนั้นห้ามรับฟังพยานบอกเล่าซึ่งหมู่ 226/3 นี้เป็นกฎหมายที่แก้ไขใหม่เพิ่มเติมโดยพรอเรือ บแก้ไขเพิ่มเติมป วิ ออ่างฉบับที่ 28 พศ 0.2551 แต่ตามกฎหมายก่อนนะมีการแก้ไขนั้นก็ห้ามมิให้ศาลรับฟังพยานบอกเล่าอยู่แล้วด้วยเหตุผลว่าความไม่น่าเชื่อถือของพยานประเภทนี้เพราะเป็นพยานที่ไม่ได้ใช้ประสาทสัมผัสรับรู้มาเช่นไม่ได้เห็นเหตุการณ์มากับตาตัวเองไม่ได้ได้ยินเสียงของเหตุการณ์นั้นด้วยหูตัวเองแต่รู้เหตุการณ์มาเพราะฟังจากคำบอกเล่าของประจักษ์พยานหรือคนอื่นๆอีกทอดหนึ่งทำให้โอกาสที่ข้อเท็จจริงจะคลาดเคลื่อนมีสูง แต่อย่างไรก็ตามการหลักการห้ามรับฟังพอบานบอกเล่าก็มีข้อยกเว้นในการรับฟังห้ามมีให้ศาลรับฟังพยานบอกเล่าเว้นแต่ 1. ตามสภาพลักษณะแหล่งที่มาและข้อเท็จจริงแวดล้อมของพยานบอกเล่านั้นน่าเชื่อว่าจะพิสูจน์ความจริงได้หรือ 2. มีเหตุจำเป็นเนื่องจากไม่สามารถนำบุคคลซึ่งเป็นผู้ที่ได้เห็นได้ยินหรือทราบข้อความเกี่ยวในเรื่องที่จะให้การเป็นพยานนั้นด้วยตนเองโดยตรงมาเป็นพยานได้และมีเหตุผลสมควรเพื่อประโยชน์แห่งความยุติธรรมที่จะรับฟังพยานบอกเล่านั้น คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 15833/2557 บันทึกถ้อยคำของอ.ในชั้นสืบสวนสอบสวนแม้เป็นเพียงพยานบอกเล่าแต่กรณีมีเหตุจำเป็นเนื่องจากโจทก์ไม่สามารถนำอ.มาเบิกความได้และมีเหตุผลสมควรเพื่อประโยชน์แห่งความยุติธรรมที่จะรับฟังพยานบอกเล่านั้นตามป.วิ อ.อ่าง มาตราเศษ226ส่วน3วรรค2 2 ศาลจึงนำมารับฟังประกอบพยานหลักฐานอื่นของโจทก์ได้ คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 3284/2557 แม้ก.ส.เสือ และร้อยตำรวจเอกว.พยานโจทก์ทั้งสามเป็นพยานบอกเล่าและผู้ตายผู้บอกเล่าไม่ได้มาเบิกความต่อศาลเพราะถูกยิงถึงแก่ความตายก็ตามแต่การที่ผู้ตายบอกแก่พยานโจทก์ทั้งสามทันทีที่พยานโจทก์ทั้งสามพบผู้ตายที่โรงพยาบาลพัทลุงภายหลังเกิดเหตุประมาณ3ชั่วโมงว่าคนร้ายที่ใช้อาวุธปืนยิงผู้ตายเป็นรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งนารีและเมื่อร้อยตำรวจเอกว.ให้ผู้ตายดูภาพถ่ายผู้ต้องสงสัยจากแฟ้มอาชญากรรมรวมทั้งไม้งอภาพถ่ายจำเลยผู้ตายก็ชี้ภาพถ่ายจำเลยว่าเป็นคนร้ายทันทีแสดงว่าผู้ตายยังมีสติสัมปชัญญะดีและจำคนร้ายได้แน่นอนว่าเป็นจำเลยจริงและคำบอกเล่าของผู้ตายเช่นนี้รับฟังได้ในฐานะที่เป็นคำระบุบอกกล่าวในเวลาใกล้ชิดกับเหตุอย่างมากอันไม่มีโอกาสที่ผู้ตายจะคิดใส่ความหรือปรักปรำจำเลยได้ทันจึงรับฟังประกอบพยานหลักฐานอื่นได้เมื่อพิจารณาประกอบบาดแผลของผู้ตายที่มีรอยครูดถลอกที่บริเวณข้อศอกขวาและเข่าขวากับกองเลือดของอผู้ตายรองเท้าแตะอาวุธมีดที่อยู่ในที่เกิดเหตุและสำเนาใบสำคัญการสมรสของผู้ตายที่ยังมีคราบเลือดติดอยู่ซึ่งร้อยตำรวจโทส ตรวจยึดไว้จากที่เกิดเหตุทำให้น่าเชื่อตามคำเบิกความของส และร้อยตำรวจเอกว พยานโจทก์ที่ว่าวันเกิดเหตุผู้ตายไปพบนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งนารีโดยนำสำเนาทะเบียนสมรสดังกล่าวไปเป็นหลักฐานหลังจากนั้นผู้ตายออกมารอรถโดยสารประจำทางที่ศาลาที่เกิดเหตุและมีคนร้ายลงจากรถยนต์มายิงผู้ตายในระยะใกล้แล้วเกิดการต่อสู้กันด้วยดังนี้พยานหลักฐานโจทก์ประกอบกันจึงรับฟังได้โดยปราศจากข้อสงสัยว่าจำเลยเป็นคนร้ายที่ใช้อาวุธปืนยิงผู้ตายจริง คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 3225/2557 แม้ผู้เสียหายและอ.ซึ่งเป็นประจักษ์พยานไม่ได้มาเบิกความอันเป็นเหตุจำเป็นให้ศาลรับฟังคำให้การชั้นสอบสวนของผู้เสียหายและอ.ซึ่งเป็นพยานบอกเล่าได้ตามป.วิ อ.อ่าง มาตราเศษ226ส่วน3วรรค2 2 ก็ตามแต่การที่ศาลจะวินิจฉัยชั่งน้ำหนักพยานหลักฐานดังกอล่าวป.วิ อ.อ่าง มาตราเศษ227ส่วน1บัญญัติให้ศาลต้องกระทำด้วยความระมัดระวังและไม่ควรเชื่อพยานหลักฐานนั้นโดยลำพังเว้นแต่จะมีเหตุผลอันหนักแน่นดังนี้เมื่อคำให้การของผู้เสียหายและอ.ที่ว่าจำเลยใช้ขวดเบียร์ตีศีรษะผู้เสียหายแต่ตามใบนำส่งผู้บาดเจ็บให้แพทย์ตรวจชันสูตรไม่ปรากฏบาดแผลที่ศีรษะของผู้เสียหายระบุไว้และบันทึกคำให้การของอ.ก็ปรากฏข้อเท็จจริงว่าอ.เองก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์โดยตลอดเพราะหลังจากอ.เข้าไปห้ามระงับเหตุและถูกถีบออกมาแล้วอ.ก็วิ่งหนีไปบ้านญาติประกอบกับได้ความจากพยานโจทก์ปากอ.ภริยาของผู้เสียหายว่าคืนเกิดเหตุผู้เสียหายดื่มสุราในงานสพจน์มีอาการมึนเมาและสภาพภายในร้านคาราโอเกะที่เกิดเหตุที่พยานเคยไปเที่ยวนั้นจะเปิดไฟสลัวแสงสว่างไม่ชัดเจนซึ่งก็ขัดกับคำให้การชั้นสอบสวนของผู้เสียหายจึงเป็นพยานบอกเล่าที่ไม่มีน้ำหนักหนักแน่นเพียงพอที่จะใช้รับฟังลงโทษจำเลย คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 7013/2556 ผู้เสียหายยังมีที่อยู่เป็นหลักแหล่งและอยู่ในวิสัยที่โจทก์จะสามารถติดตามตัวผู้เสียหายมาเบิกความเป็นพยานได้แต่หาได้ดำเนินการไม่จึงมิใช่กรณีที่มีเหตุจำเป็นเนื่องจากไม่สามารถนำบุคคลซึ่งเป็นผู้ที่ได้เห็นได้ยินหรือทราบข้อความเกี่ยวในเรื่องที่จะให้การเป็นพยานนั้นด้วยตนเองโดยตรงมาเป็นพยานได้และมีเหตุผลสมควรเพื่อประโยชน์แห่งความยุติธรรมที่จะรับฟังพยานบอกเล่านั้นตามป.วิ อ.อ่าง มาตราเศษ226ส่วน3วรรค2 2 แม้โจทก์จะมีจอ ที่ทราบเหตุการณ์จากผู้เสียหายแอละพันตำรวจโทส พนักงานสอบสวนที่เบิกความยืนยันตามเหตุการณ์ที่ได้ทราบจากผู้เสียหายประกอบคำให้การของผู้เสียหายล้วนแต่เป็นเพียงพยานบอกเล่าเมื่อจำเลยทั้งสามให้การปฏิเสธพยานหลักฐานของโจทก์ย่อมไม่พอให้รับฟังลงโทษจำเลยทั้งสามใด